สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas อรุณสวัสดิ์ต้อนรับวันเด็กวันแห่งครอบครัวค่ะ เริ่มต้นเสาร์ที่ 2 ของปีขอพาคุณผู้ชมไปตะลุยชิมร้านเด็ด ศรีย่าน ถิ่นอาหารอร่อย สวรรค์ของคนกรุงที่เดินไปทางไหนก็น่ากินไปหมด วันนี้เคลียร์ท้องตามจอยเต๋อไปอร่อยจุกๆกันเลยค่ะ
นี่ก็น่ากินแต่ขอแวะแป๊บนึงนะ
อ่ะได้
เอากล่องหนึ่งผสมค่ะ
เรารอคุณจอยแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับคือถ้าปล่อยคุณจอยไว้ที่ตลาดหรือที่ที่มีของช็อปเหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดขึ้นอยู่แล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
สี่ ได้แล้วค่ะ สาคูปากหม้อ
มาแล้วอ่ะ ครับ
คือจะบอกว่าไม่ได้มาศรีย่านนานมากเลยนะคะเพลินมากเพราะว่าแถบนี้คือมีแต่ร้านอร่อยอร่อยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ผมเชื่อว่าคุณเพลินจริงอ่ะทักทายคุณผู้ชมไหม
อ่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะเปัรี้ยวปากมาแล้
บเปรี้ยวปากมาแล้วนี่โป๊ะเลยเพราะว่าพอยกมือไหว้ก็คือของจริงๆเราก็เต็มมืออยู่เหมือนกัน
ว ของโตคือเยอะกว่าของเราอีกนะ
เรียบร้อย ก็นิดนึงก็มีบ้าง
วันนี้นะคะเป็นวันเด็กเชื่อว่าหลายๆบ้านคงจะพาเด็กๆไปเที่ยวเล่นนะคะแต่ว่า
ครับ
สำหรับสายกินนะคะเตรียมตามรอยเราสองคนได้เลยค่ะเพราะว่าเราก็จะพาไปร้านอร่อยๆทั้งวันเลยนะคะกับวันนี้ค่ะต้องมีแฮชแท็กค่ะว่าแฮชแท็กศรีย่านถิ่นอาหารอร่อยค่ะ
สำหรับสาย TikToker หรือว่าคนที่แบบเป็นพวกโซเชียลนะเข้าไปใน TikTok search คำว่าแฮชแท็กศรีย่านถิ่นอาหารอร่อยผมว่าร้านที่ขึ้นมาเพียบเลยแล้ววันนี้ผมตั้งโจทย์ส่วนตัวแล้ว
จริง ว่า
ผมจะเก็บให้หมดทุกร้านที่ขึ้นมาประมาณ400กว่าร้าน
อุ้ยคุณแค่4ร้านก็จะไม่ไหวแล้วอ่ะ
แต่พยายามเก็บให้เยอะสุด
แต่จะบอกว่าร้านแรกนะคะยังไงขอเอาใจจอยหน่อยเพราะว่า
ครับ ได้
ทำการบ้านมาแล้วว่าจากบ้านว่าจะต้องกินร้านนี้เพราะว่าเขาเด็ดเขาแซ่บซีดมากเลยค่ะกับร้านเจลำไพยำปูแป้นปูแสม
โอ้ ฮะ โอ้มีหลายปูเลย
ใช่
ตามใจคุณเลยให้คุณไปก่อนแต่ว่านี่อันนี้คือผมสงสัยส่วนตัวว่าทีมงานคือตอนนี้น้อยมากเขาไปไหนกันหมด
ค่ะ คือเราให้ทีมงานกระจายไปตามร้านต่างๆเพื่อต่อแถวแล้วเพราะว่าคิวมันเยอะร้านมันดังมันได้ของยาก
คุณเนี่ยเป็นคนที่มีการวางแผนรอบคอบมาก
ใช่ป่ะ
แล้วคุณจะแบบมีโจทย์ชัดเจนเลยว่าเราต้องสบายที่สุด
บ้าไม่ได้เรื่องของการสบายเรื่องของการทำงานป่ะ
ไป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 
ไปร้านแรกไปทางนี้เลยค่ะป่ะ
ไป
ยำปูรสเด็ดเจ๊ลำไพนะคะ
โอ้โหนี่คึกคักมากนะคุณ
เฮ้ยค่ะ
เชิญทางนี้ค่ะ
อะไรกันนะคะ
ปูม้าตัวใหญ่
โอ้
ๆก็มีนะคะ
ศรีย่านนี่คือคึกคักสุดๆนี่ปะเนี่ยร้านนี้ปะเนี่ย
สวัสดีค่
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดี
ะ นี่
สวัสดี
ครับ
ตามเสียงหวานๆมาเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นแต่ในทีวี เห็นตัวจริงวันนี้แหละหล่อสวยมาก
โอ้โห
ขอบคุณมาก
เลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
จ้
ผมรับหมด
ยำแม่
า
เลย
ก็น่าทานมากเลยค่ะ
วันนี้ซีฟู้ดมีอะไรบ้างครับเนี่ย
จะมีปูแป้นปูจืดปูม้า
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่า
กั้งก็มี
อ๋อกั้งก็มีด้วย
จ้า
คุณเอาอะไร
โอ้
กุ้งสดก็มีนะคะ
กุ้งสดก็มีโอ้มีเยอะมากเลยซีฟู้ดแน่นอยู่
โห วันนี้มีเยอะนะ
มีหลายเมนูอ่ะที่ร้าน
ค่ะเห็นบอกว่าทีเด็ดของร้านเราเนี่ยมันอยู่ที่น้ำจิ้มใช่ไหมคะแม่ขอดูหน่อย
น้ำจิ้มนะคะ
มันคือยังไงฮะ
มันยังไงคะแม่
อันนี้มันจะมีเปรี้ยวมีหวานนะคะ
ที่
ที่คนทานไม่เผ็ดมากจะอันนี้
ค่ะ
ครับ
อันนี้น้ำจิ้มคนทานไม่เผ็ด
ถ้าคุณกินจัดจ้านก็จะมีซีฟู้ดนะคะผสม
โอ้โหนี่พริกเดือดมากนะ
โอ้
จัดจ้านอร่อยมากเลยค่ะ
เอาหรอคะเอ้ยคุณเอายังไง
ผมเอาเด็กๆแล้วกัน
อุ้ยคุณอ่อนมากเลยอ่ะ
คุณจัดจ้านให้คุณไป
หนูใส่แซ่บแม่หนูเอาปูแป้นปูแสมผสมกันได้ไหมคะแม่
ได้ค่ะ
ผสมกันก็ได้ผมอยากกินกั้งมากมีกั้งไหมฮะ
ได้ไหม
มีค่ะ
เนี่ย
อ่ะนี่เอาผมเป็นกั้งเลย
กั้งอร่อย
ปูแป้นกับปูแสมมันอร่อยต่างกันยังไงเหรอคะ
ปูแสมมันจะตัวใหญ่มันจะมีมันมีเนื้อเยอะกว่ากันนะคะ
นี่ปูแสม
ปูแสมคือเขาจะแบบมันเยอะ
ปูแสมเป็นงี้
จ้า
ใช่ไหมคะเนื้อเยอะถ้าเกิดเป็นปูแป้นล่ะคะแม่
จ้าเนื้อเยอะ ปูแป้นก็จะมันๆนะคะเคี้ยวได้ทั้งตัวเลยนะคะคุณ
อ๋อปูแป้นจะเคี้ยวได้ทั้งตัวแต่ก็
ครับ
เนี่ย
แบบเป็นตัวเล็กแล้วน้ำยำแม่ใส่อะไรบ้างอะคะ
มีน้ำมะขามน้ำมะนาว
ครับ
แต่ว่าสังเกตได้ว่าที่เนี่ยเขาใช้มะนาวจริงนะเพราะเราเห็นเลย
ครับ
จริงค่ะ
ว่าดูดิมะนาวเป็นลูกๆอยู่ตรงนี้เลยมาค่ะเดี๋ยวเรา
จริงค่ะคุณ อร่อยจริงๆค่ะ
ครับ
มาค่ะแม
ไม่ผิดหวังนะคะ
่
ไม่ผิดหวังนี่ดู
อ้าว
โอ้โหสีสันแบบ แซ่บๆนะ
โอ้ยเท่าไหร่จ๊ะอย่างงี้
70 บาทค่ะ 70
นี่70 บาทเฮ้ย
โอ้ยได้เยอะมากนะ
80
ไม่แพงนะดีนะ
แบ่งกินกันได้3 คนอะ
ถ้า
เยอะมาก
70 80ถ้าแยมมะม่วง ยำปูรสเด็ดเจ๊ลำไพศรีย่านค่ะ
เด็ดจริงเด็ดจริงครับแม่
เชิญได้นะคะเชิญอุดหนุนได้นะคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณชอย
แม่ฝากร้านได้เลยดีกว่าเจ๊ลำไพครับมา
โอ้
ร้านเจ๊ลำไพอยู่ที่ศรีย่านอยู่ตรงข้ามกันที่ฟ้าเก่าอ่ะอยู่หน้าตลาดนครชัยศรี
ครับ ครับ
อยู่หน้าร้านขายข้าวหน้าเป็ดเขม
โอ้
ครับ
รัฐสุขันธรส
ค่ะอร่อยมากค่ะแต่ว่า
นี่มา นี่
ยำปูยังไงขอใช้มือเนาะ
ไม่อร่อยติชมได้
คุณมือไปเลย
อ่ะ
อันนี้ปูแป้นอันนี้หน้าแป้นไงพอดี
เป็นแลนเหรอ
แป้นแลนเมื่อกี้คุณพาไปทานของแซ่บมาแล้ววันนี้ผมจะพาคุณมาทานของแบบดับร้อนดับความแซ่บนิดหน่อย
เฮ้ย
เป็นไง
หอมมาก
หอม
กลิ่นคือดีมากเลยอะเนี่ย
คือจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าศรีย่านนี่เป็นย่านที่ของกินอร่อยเดินไปที่ไหนกลิ่นก็หอมเตะจมูก
ค่ะ
แต่ร้านนี้ครับเป็นร้านที่แบบโอ้โหคิวแน่นมากแล้วก็เป็นทีเด็ดมากนั่นคือร้านขนมบ้าบิ่นศรีย่านนั่นเอ
เย้
ง
สวัสดีค่ะคุณแบงค์
สวัสดีครับ พี่แบงค์สวัสดีครับคุณแบงค์อุ้ยหอมมากเนาะ
โอ้ จริง
ครับ
ตอนนี้มันมีอยู่กล่องนึงยังไงขอชิมเลยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
โอ้โหนี่คือเป็นเจ้าที่แบบเด่นดังมากครับในศรีย่านนะครับหมดเร็วมากด้วย
ค่ะ จะบอก จริงจะบอกว่าอยู่ดีๆนะคะคุณผู้ชมมาจะมาเดินซื้อเนี่ยไม่ได้นะคะคือต้องโทรจองนะหรือว่าถ้ามารับบัตรคิวค่ะจะบอกว่ารับตั้งแต่6
ครับ
โมงเช้าเลยใช่ไหมคะคุณแบงค์
ใช่ครับ
คือร้านเปิด8แต่รับตั้งแต่6แล้วเรามานะยังไม่เที่ยงกระทะสุดท้ายแล้วจ้ะ
ผมว่าเดี๋ยวค่อยคุยเหอะกินเลยดีกว่า
บ้าคุยกับคุณแบงค์สิ
ครับ เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ครับ 10 กว่าปีครับ
คือแบบว่าเคล็ดลับของเราคืออะไรที่แบบบ้าบิ่นของเราถึงได้หอมแล้วก็แบบอร่อยปากต่อปากแบบนี้คะคุณแบงค์
ครับ
มะพร้าวครับมะพร้าวน้ำหอมครับ
คือต้องเป็นมะพร้าวน้ำหอมเท่านั้น
ใช่ครับมะพร้าวน้ำหอมสามพรานครับ
มันจะทำให้ยัง
ซึ่งหอมจริงๆนะครับ
ค่ะ
คือทานเข้าไปนี่ผมทานไป2-3 อันแล้วเนี่ย
จริง
คือมันเด็ดมากเลยมันจะมีความแบบเหมือนแบบมันๆแบบนุ่มๆแบบกำลังดีมาก
ค่ะ ขายดีแบบนี้อยากรู้ว่าวันหนึ่งค่ะที่แบบขายได้มากที่สุดนะกี่กล่องคะ
ครับ
400 ถึง 450กล่องครับ
นี่คือทำทั้งวันเลยไหมคะ
ใช่ครับช้าถึงบ่ายโมงครับ
คือไม่ใช่มีแค่บ้าบิ่นที่นี่มีมะพร้าวน้ำหอมสามพรานขายด้วยแต่วันนี้คือหมดแล้ว
ใช่ครับ หมดแล้ว
โอ้โห
ทุกอย่างก็หมดไปหมดเลยนะครับก็แนะนำมาตั้งแต่ตี 4:30 นะมายืนรอ
แบบเอ้ย6 โมง6 โมงได้6 โมงได้
6 โมงได้6 โมงได้
ควรโทรสั่งครับควรโทรสั่งดีฝ่าครับ
เออ
คือพอมะพร้าวน้ำหอมเขาดีครับมันจะมีความแบบหอมจริงๆนะแล้วก็ตัวบ้าบิ่นเนี่ยมันจะมีความแบบนุ่มๆเหมือนทานแบบเพลินมากแล้วก็อร่อยมากเลยอ่ะ
ค่ะ จริง แล้วคือเขาแบบหวานกำลังดีนะคือไม่ได้หวานจัดไปเนอะแล้วมันก็แบบเป็นความแบบละมุนละมุนอ่ะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงได้ขายดีแบบนี้
อืม อืม
ครับ
สุดท้ายให้คุณแบงค์ฝากร้านคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าร้านอยู่ที่ไหนเปิดปิดกี่โมงคะ
ร้านเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึงบ่าย2โมงนะครับรับคิวตั้งแต่6โมงเช้าถึงเที่ยงครับ
ค่ะ ค่ะ
ร้านหยุดวันจันทร์นะครับตลาดศรีย่านซอย2ครับ
ประมาณซอย2ครับซอย2
ศรีย่านซอย 2นะมาได้เลยัอยู่ทุกวัน
ครับ คร บ
โอเคครับแวะ
จันทร์
ครับผม
มาครับ
ได้ค่ะ
เด็ดไม่ผิดหวัง
แต่ว่าตอนนี้ค่ะอยากจะสั่งเพิ่มเหลือกี่กล่องคะคุณแบงค์
อ๋อตอนนี้หมดแล้วครับ
เออ ไอ้นี่มีคนจองแล้วเหรอคะเนี่ย
ครับผม
แบ่งสักอันหนึ่งได้ไหมคะ
<laughs> ได้ครับได้ครับ
เอ้า
โอเคโอเค
และคนที่จองมายังไงคุณน่าเกลียด
อย่าโยนวายสิเต๋อ
คุณทำอย่างนี้อีกแล้วนะ
สนับสนุนโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
ศรีย่านเป็นย่านที่ของอร่อยเยอะมาก
จริง
คุณจำได้ไหมร้านนี้ที่เราเคยมาถ่ายกัน
ทอดมัน
ทอดมันห่อหมก
โอ้ยน่ากินมาก
สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับสวัสดีครับ
โอ้จะหมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วอะดูที่เร็วมาก
โอ้ยอยากกินทอดมันน่ะเอาทอดมันถุงนึงค่ะกล่องละเท่าไหร่คะ30 บาทเนอะ
30 บาท
แม่ค่ะเราไม่มีน้ำจิ้มราดหรอคะ
ของเราไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้อร่อยอยู่แล้ว
อ๋อเราไม่ต้องใช้เลยคืออร่อยอยู่แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับไปเลยโอเคอุ้ยดูคุณดูห่อหมกสิ
เฮ้ย อุ้ย
โอ้ควันขึ้น
เฮ้ยไซส์ใหญ่มากเลยอ่ะไซส์อย่างเงี้ยแล้วเท่าไหร่คะ
อันนี้ 60 ใหญ่ๆ
อุ้ย 60เองอ่ะ
โอ้โหกินอิ่มเลย โอ้นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะที่เมื่อก่อนตอนที่เราก็เคยมาถ่ายเหมือนกันตอนนั้นยังเป็นแบบเหมือนแบบยังหาบมาขายอยู่เลยตอนนี้โอ้โหมีร้านแบบจริงจังใหญ่โตสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ เพลินมากเลยเนาะศรีย่านเดินไปเรื่อยๆนะก็คือแบบ
ของเยอะนะ พวกเบเกอรี่ก็มีนะดูสิ
มีทุกอย่างใกล้บ้านคุณด้วยจริงๆคุณชิลมาก
ตามกลิ่นน้ำซุปมาเลยคุณอะไรของคุณอีกแล้วเนี่ย
อุ้ยคุณ
ครับนี่
อุ้ยสวัสดีค
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อถึงแล้วสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
่ะ ถึงแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟฮ่องเต้ศรีย่านตามตำนานเลย
ค่ะ
กี่ปีแล้วคะแม่ของเรา
50 กว่าปีแล้วค่ะ
คุณแม่รุ่นที่2ป่ะครับ
โอ้โห
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห ทำไมตั้งชื่อฮ่องเต้ครับมันแสดงว่าต้องพิเศษแน่นอน
อ่ะมันชิ้นใหญ่หมดนะแล้วมันก็เหมือนฮ่องเต้ทานเนี่ยฮะ
อ๋อทุกอย่าง
อ๋อเหมือนอาหารที่แบบถวายฮ่องเต้ต้องแบบ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นของดีๆชิ้นใหญ่ๆแต่ที่หนูเห็นนะคะคุณแม่ signature คือสิ่งนี้ใช่ไหมคะที่
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไส้ใช่ไหมฮะ
อื่นไม่มีเลยอ่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันคล้ายๆแบบพวกอะไรลูกลอกอะไรพวกนี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมร้านเราถึงมีสิ่งนี้คะแม่
คุณพ่อเขาเป็นคนต่อตั้งขึ้นมาเป็นคนทำขึ้นมาเองค่ะ
เอาเป็นสูตรมาจากคุณพ่อเลย
แล้วก็ต่อเนื่องมากันตลอดเลย
ครับ
แล้วปลาหมึกก็คือชิ้นใหญ่มากจริง
ใหญ่จริงฮ่องเต้จริง
ขอสั่งเลยนะคะแม่
ค่ะได้ค่ะ
อ่ะคุณจอยเริ่ม
เอา เส้นเล็กแห้งเย็นตาโฟบวกน้ำซุปค่ะแม่
โอเคส่วนของผมนะครับเอาเป็นเส้นเล็กต้มยำเย็นตาโฟครับน้ำครับมีของกินเล่นอะไรบ้างไหมฮะแนะนำหน่อยครับมี
ค่ะ มีค่ะมีไส้มีลูกชิ้นทอดมีหนังปลา
โอ้ไส้ต้องมาเอาไส้เลย
ใช่ใช่
ใช่หรอ
ไส้แน่
ลูกชิ้นทอดไหมคะของเด็ดนะคะ
หนูเอาวันนี้ได้ไหม
ๆเนี่ยคือไส้
อะไรคะลูกชิ้นทอด
ค่ะของเด็ดเหมือนกันที่นี่ค่ะ
เอาค่ะ
เอาคุณแหมกระชากไวจะเด็กอีกแล้ว ตอนนี้คือเข้าใจแล้วครับว่าทำไมถึงเรียกว่าเย็นตาโฟฮ่องเต้คุณดูเครื่องดิเครื่องแน่นแล้วก็ใหญ่มากสมกับคำว่าฮ่องเต้จริงๆ
ค่ะ โห จริงทุกอย่างใหญ่มากดูดิลูกชิ้นหมูทอดอย่างงี้
ครับ ฮะ
ไส้อย่างงี้
ฮะ ของผมเป็นเส้นเล็กเย็นตาโฟต้มยำครับเป็นน้ำนะครับคือกล้วยอะไรทุกอย่างแบบปลาหมึกโอ้โหแน่นมากจะมีน้ำซอสเต้าหู้ยีที่เป็นเหมือนเย็นตาโฟอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็จะปรุงแบบมีความเผ็ดๆนิดนึง
อ่า ลูกชิ้นหมูทอดเออ ค่ะ โอ้
จะมีความแบบเหมือนเปรี้ยวๆเผ็ดๆหวานๆครับเป็นรสชาติต้มยำ
อ่า แต่ว่าของจอยนะคะจะบอกว่าจอยเป็นคนชอบกินแบบเส้นเล็กเย็นตาโฟแห้งแล้วก็แบบเอาน้ำซุปมาซดคือจะได้ซดแบบน้ำซุปแบบคล่องคออ่ะแต่ว่าเย็นตาโฟเขาก็คือแบบจัดจ้านนะคะคือแบบเย็นตาโฟเขานะคะคือรสชาติอร่อยมากอยู่แล้วเลยค่ะแต่ว่าจอยเป็นสายแซ่บไงชอบทานเผ็ดๆนะคะก็เลยต้องขอเติมพริกขี้หนูสวนป่นไร่ทิพย์ลงไป
ฮะ อืม ครับ อืม ครับ
นี่ จะได้เพิ่มความเผ็ดร้อนกลมกล่อมเข้าไปอีกมันต้องแบบแซ่บๆหน่อยอะเนาะ
นี่ครับโอ้โหนี่ มาเลยมา
ยิ่งแห้งๆนะมันต้องแบบรสจัด
อู้ โอเคนี่ครับ
อืมอร่อยมากเลยอะ
เป็นไง มีความเข้มข้นจัดจ้านมีความแบบเผ็ดแซ่บขึ้นมาเลยนะของทานเล่นก็เยอะแยะมากครับ
เนาะ ขอชิมอย่างแรกก่อนเลยนะก็คือ
อ่า
ลูกลอกอ่ะเป็นของทานเล่นเนาะแล้วเขาก็แบบมีน้ำจิ้มมาด้วยนี
ครับ ครับ อืม่ คือสิ่งนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นไส้นะครับส่วนข้างในมันก็ คุณตาตรึงมาก
อร่อยอ่ะ
มันจะเป็นไส้นะครับแล้วข้างในก็จะเป็นเหมือนอารมณ์เป็นเหมือนไข่เป็นหมูสับเป็นอะไรเงี้ยผสมอยู่ข้างในครับทานกับซอสที่มันเป็นแบบเหมือนแบบคล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้อ่ะ
อืม เป็นแบบเออเปรี้ยวๆหน่อยมันจะเอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
มันจะอร่อยอร่อยมาก ซัดนี่ก่อนเลย เกี๊ยวทอดครับ กรอบ
เสียงกรอบมาก
กรอบมาก
คุณของทานเล่นใช่ป่ะเกี๊ยวทอดนี่ของทานเล่นของเราเกาเหลาต้มยำ <laughs> เกาเหลาต้มยำคือแบบชิมเย็นตาโฟแล้วก็ต้องมาชิมต้มยำของเขาบ้างว่าต้มยำของเขาน่ะเป็นยังไงนะคะ
ครับ นั่นของทานเล่นคุณเหรอ อืม
ชิมน้ำก่อน
อืม
อืมดีเขาก็แบบกลมกล่อมเปรี้ยวเผ็ดอะไรแบบกำลังดีค่ะก็สามารถสั่งมาได้สำหรับใครที่แบบจะทานเย็นตาโฟแล้วเป็นอย่างนี้บ้างต้มยำ
อืม โอ้โหเย็นตาโฟฮ่องเต้ครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่เราสองคนในฐานะเป็นแบบสายเส้นนะ
ค่ะ
การันตีเลยว่าอร่อยจริงน่ามาลองจริงสมกับอยู่ในแฮชแท็กศรีย่านถิ่นอาหารอร่อยมากนะครับซึ่งจริงๆจะบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่เปรี้ยวปากอยากจะมาทานนานมากแล้ว
ค่ะ อ่ะ
ครั้งนี้ได้มีโอกาสแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับ
นะคะอยากให้คุณผู้ชมมาลองชิมค่ะก็ร้านนะคะเขาอยู่ที่ถนนร่วมจิตนะคะก็เข้าซอยจริงๆที่เนี่ยเขาเรียกว่าซอยเย็นตาโฟฮ่องเต้เลยนะก็สังเกตได้เลยเขาจะมีป้ายอยู่ข้างหน้านะคะร้านเปิดตั้งแต่
อืม ครับ โอ้โห ครับ
7:30 จนถึงบ่าย 3ค่ะส่วน 4 โมงเย็นถึง3
อืม
ทุ่มเนี่ยก็คือจะไปขายหน้าปากซอยเลยค่ะ
โอเค
เออ
อืม
เราว่าอร่อยขนาดนี้เราต้องสั่งกลับบ้านเพิ่มแล้วแบบเอาอย่างละ10
ครับ
10 10เลย
เนี่ยผมสังเกตหลายทีแล้วคือทุกครั้งที่เวลาคุณสั่งกลับบ้านเนี่ยคุณสั่งแบบโอ้โหเอาไปเยอะมากคุณเหมาอะไรขนาดนั้น
ค่ะ เพราะว่าเราคือซูเปอร์ฮองเฮาไง
คุณคือซุปเปอร์เฮาแล้วมาทานเย็นตาโฟฮ่องเต้
ใช่ ใช่คือแบบเหนือกว่าฮ่องเต้อีกเพราะฉะนั้นการซื้อของเรามันต้องซื้อแบบไม่ธรรมดา
คุณคือไทเฮา
แต่เขาเป็นแม่เราไม่เอา
<laughs> โอเค
พาตะลุยศรีย่านถิ่นอาหารอร่อยมาถึงร้านสุดท้ายร้านนี้บอกเลยว่าไม่มาถือว่าผิด ร้านข้าวต้มในตำนานกว่า 20 ปีมาพร้อมกับเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือสนั่นโซเชียล ร้านข้าวต้มเจ๊มุกหูยพูดแล้วก็เปรี้ยวปากนะคะเนี่ย
อืม
เราปิดท้ายกันแบบจุกๆ เต็มๆ แน่นๆ กันไปเลยครับ กับร้านข้าวต้มเจมุกร้านนี้คือในย่านศรีย่านทุกคนต้องรู้จักนะครับ
ค่ะ
เดิมเนี่ยคือจะเป็นร้านอยู่ในปั๊มริมถนนสามเสนครับปัจจุบันนี่คือใหญ่โตเลย
อืม อ่า
ขยายย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วถ้ามาตอนช่วงแบบเหมือนค่ำๆแบบเย็นๆหน่อยนะก็จะเห็นแบบเขาจะตั้งเรียงกันไปถึงนู่นเลยนะ
คือจะบอกว่าเราขับรถผ่านแถวนี้นะโอ้โหแบบคนแน่นตลอดเลยตั้งแต่ร้านเปิดไปจนร้านปิดเลยค่ะ
โอ้โหครับ อืม ครับ ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำว่าคุณจะต้องทานเมื่อมาร้านนี้เพราะร้านนี้เขาถูกไฮไลท์ด้วยเมนูนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
หมูกรอบคั่วพริกเกลือคุณ
โอ้
ต้องเริ่มเลยคุณต้องลุยเลย
คือและสิ่งเนี้ยคือหอมมากเลยอ่ะคุณต้มยำปลาช่อนคุณดูดิ
ครับ โอ้ยแล้วมาตัวใหญ่มากดูดิ
ไอ้ ดูดิ
ปลาช่อน โอ้โหแน่นมาก
คือแบบ เนื้อการันตีความอร่อยกว่า20
ครับ
ปีเลยอ่ะเออ
โอ้โหนี่ผมขอตักเลยแล้วกันนะ
อุ้ยขอเริ่มจากหมูกรอบพริกเกลือก่อนได้ป่ะ
คุณเริ่มหมูกรอบไปเลยคุณเริ่มหมูกรอบเลย เมนูที่นี่เขาหลากหลายมากนะ แบบมีหลายอย่างมากเลยครับสามารถแวะมาทานกันได้ทุกอย่างนี่เด็ดมากเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอุ้ย
อืม
คุณนี่ไข่ปลา
อืม
ดูไข่ปลาดิ
โดน
โอ้โหนี่ไข่ปลาแบบใหญ่มาก
อุ้ย
โอเคผมเอาไปแล้วเป็นไงครับหมูกรอบเล่าสิ เหตุการณ์มันเป็นยังไง
คือแบบหมูกรอบพริกเกลือดีมากเลยอะค่ะคือตัวหนังหมูอะเขาจะกรอบตัวเนื้อหมูเขาจะนุ่มใช่ปะคะแล้วก็พริกเกลือเขาแบบเผ็ดเค็มกำลังดีเลยอะ
ครับ ครับ อืม
อร่อยต้องสั่ง อืม
ต้มยำปลาช่อนอร่อยมากครับรสชาติเข้มข้นเลยเหมือนเขาจะมีแบบนมสดด้วยมันจะมีความแบบเหมือนแบบมันๆแล้วก็จะมีแบบเหมือนแบบเป็นน้ำข้นอ่ะพอเป็นน้ำข้นรสชาติมันแบบดีมากแล้วเข้ากับปลาแล้วปลาไม่คาวเลย
แล้วดูแบบหมูแผ่นนะที่แรกทำเป็นแบบเชิดๆนะแต่หมูแผ่นจะบอกว่าที่ร้านเขาทำเองอะ
อืม
เออเขาแบบหั่นกันอยู่ตรงนี้เลยอะ อืม
โอ้ดี
หมูแผ่นก็ดีอะ
โอ้ดีมาก
อืม
ทีเด็ดที่เขาบอกให้ลองนะครับที่นี่หลายอย่างมากครับ
อืม
หนึ่งในนั้นผมขออันนี้ก่อนได้ไหม
อืม
นี่เป็นหอยลายผัดนมสด
แปลกอ่ะ
อันนี้ก็คือเรายังไม่เคยทานเดี๋ยวต้องมาลองดูครับคือสีอันที่เห็นแตกต่างกันชัดเจนอย่างแรกคือสี
เนาะ จริง
นี้จะเป็นสีแบบครีมๆนวลๆนะขาวๆเฮ้ยอันนี้อร่อยมากคือ มันจะมีความคล้ายๆแบบเหมือนแบบหอยลายผัดแบบเหมือนแบบผัดใบโหระพาคล้ายๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าด้วยความที่มันมีแบบเหมือนคล้ายๆมันมีนมสดเข้าไปอ่ะมันจะมีความแบบเหมือนแบบมันๆมีความแบบนัวๆเข้มข้นอยู่เขาบอกว่าที่นี่นะครับเมนูเขาเยอะมากนะ
อืม อืม
เขาบอกเป็น100เมนู
อืม
กว่า100เมนูเพราะฉะนั้นสั่งกัน
วิแต่อีกหนึ่งเมนูหนึ่งที่อยากให้สั่งนะคือสิ่งนี้ค่ะ
เต็มที่ ฮะ ครับ
เป็นยำอ่ะแบบเขาให้เลือกได้3อย่างสั่งอะไรก็ได้คือไปร้านข้าวต้มมีปัญหามากเลยว่าคนนึงอยากกินยำปลาสลิดอยากกินยำกุนเชียงเฮ้ยอันนี้ผสมกันได้
เนาะ อยากกินนู้นอยากกินอันนี้ เออ อ่า
แถมเพิ่มยำไข่แดงไปอีก
โอ้
แต่ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนจากนี้ก็ได้ด้วยนะคือแบบลงตัวมากยำก็คือรสชาติกำลังดีกินกับข้าวต้มแล้วแนวของกินเล่นนี้ค่ะยำปลาร้าหมูกรอบ
ครับ
เป็นเมนูน้องใหม่ของที่ร้าน
ผมมาลองอันนี้เลยได้ไหม
เอาเลย
ปกติเคยทานเนี่ยปลาหมึกผัดไข่เค็มอันนี้เป็นกุ้งผัดไข่เค็มครับ
เริ่มเลย อืม
กุ้งมันก็จะเป็นเนื้อแบบแน่นๆอ่ะ
อืมอืม
มันเข้ากับไข่เค็มมากเด็ด
นี่ก๋วยช่ายขาวผัดกับเต้าหู้
เออกุยช่ายขาวผมก็ชอบมาก
ต้องกลับมาที่หมูกรอบพริกเกลือ
ครับ
คือแบบดีอ่ะ
คุณลองน้ำจิ้มมาน้ำจิ้มมีหลายแบบมากนะ
ยังไงอ่ะ
น้ำจิ้มอันนี้เด็ดมากน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนี่ทานกับสามชั้น
อืม อืมดีมาก
เฮ้ยน้ำจิ้มดีมาก
คือหมูกรอบหมูสามชั้นเขาแบบดีมาก
เฮ้ยน้ำจิ้มดีมากจริงต้องบอกเลยว่าต้องสั่งข้าวเพิ่ม
เราด้วย
เพราะกลับยังเหลืออีกเพียบเลย
จริง
เนาะเด็ดมาก
จะบอกว่าแบบ happy สุดๆเลยนะคะที่ร้านคือใครเป็นสายข้าวต้มเหมือนจอยนะคะมาทานได้เลยเมนูเป็นร้อยเมนูอร่อยมากค่ะ
ครับ ครับ แนะนำนะครับว่าไปเดินตลาดศรีย่านก่อนหาของกินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บก่อนแล้วมาจบมื้อเย็นที่นี่
ค่ะ
เด็ดมากครับที่ร้านข้าวต้มเจมุกนะครับร้านอยู่ที่ตั้งอยู่บนถนนสามเสนเลยนะครับอยู่ใกล้ๆกับตลาดศรีย่านเลยครับ
ค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมตามรอยเราสองคนมาได้เลยค่ะอร่อยทุกร้านเลยนะคะศรีย่านถิ่นอาหารอร่อยค่ะ
ครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้านะครับอย่าลืมนะครับเรื่องกินเรื่องเที่ยวมาเปรี้ยวกับเรา
มาเปรี้ยวกับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวของคาวชุดนี้หมดนะเดี๋ยวผมต้องไปต่อของหวาน
อุ้ย เรียบร้อยแล้วค่ะ
ฮะ
ขนมครกนมสดศรีย่านโทรสั่งเรียบร้อย
อ๋อทำเป็นรู้ว่าแถวนี้มีอะไร
เรารู้ทุกที่ไม่ใช่เฉพาะย่านนี้
จอย รินลณีศรีย่าน
เออเออ
ใช่ไหม
เออศรีย่าน
เออดีดี
เปรี้ยวปากเสาร์หน้าแจกพิกัดความอร่อยต้องร้องว้าวที่ถนนจันทร์อร่อยกับข้าวมันไก่สูตรไหหลำไก่ต้มเนื้อนุ่มๆและเมนูจับฉ่ายไหหลำสูตรเด็ดต่อด้วยร้านอาหารใต้บรรยากาศโฮมมี่สุดๆที่เด็ดแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อนหรอยแรงปิดท้ายไปอร่อยกันต่อที่ย่านเจริญกรุงชิมร้านเด็ดมิชลินไกด์ 2024 กับไข่เจียวฟูไส้ทะลักห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ